ทิมพิธาส่งดอกไม้ช่อโตให้แอฟทักษอรในวันเกิด เห็นข้อความกรี๊ดสนั่น เรียกได้ว่าตอนนี้ความฮอตไม่แพ้ดาราเลยสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล ที่ถึงแม้จะไม่ได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ แต่ได้ใจคนไทยหลายๆคน และเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ทางด้านทิมพิธาตอนนี้เป็นโสด และใช้ชีวิตอยู่กับลูกสาวน้องพี่พิมพ์ ซึ่งหัวใจเจ้าตัวยังไม่เปิดรับ ตอนนี้โฟกัสแค่เรื่องงานและลูกสาวเท่านั้น แต่ยังมีแฟนๆพายเรือแอฟทักษอรและทิมพิธาล่าสุดทางด้านทิมพิธาส่งดอกไม้ช่อโตให้แอฟทักษอรในวันเกิด โดยแอฟทักษอรได้โพสต์รูปช่อดอกไม้ลงในสตอรี่อินสตาแกรมโดยในการ์ดระบุทิม and พี่พิมพ์ ซึ่งทางด้านแอฟทักษอรได้เขียนแคปชั่นว่าขอบคุณนะคะพร้อมแท็กไปอินสตาแกรมของทิมพิธา ในขณะที่ทางด้านทิมพิธาได้แชร์สตอรี่ดังกล่าวมาที่อินสตาแกรมของตัวเอง พร้อมได้เขียนข้อความอวยพรเอาไว้อีกว่า My happiness bloom is your heart all year long.